ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีอะไรแรงเท่ากับ AI แล้วค่ะ หลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราได้ยินกระแสว่า AI เนี่ยกำลังจะเข้ามาแย่งงานมนุษย์ แต่ล่าสุดค่ะ มีการสำรวจนะคะออกมาว่าไม่จริง แล้วก็มีข้อมูลหักล้างด้วยเรื่องนี้น่าสนใจเลยทีเดียว ใส่มีเรื่องเล่าเอามาฝากกันค่ะ กระแสที่ AI จะเข้ามาแย่งงานมนุษย์เนี่ยวนกลับมานับครั้งไม่ถ้วนจริง ๆ นะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยมาจากการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการ AI เลยค่ะ คนนี้เขาชื่อว่า Dario Amodei ซึ่งเป็น CEO ของบริษัทผู้พัฒนา AI สำคัญของโลก เขาบอกว่า AI เนี่ยจะเข้ามาแย่งงานมนุษย์นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้อัตราการว่างงานในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงถึง 20%ในเวลาไม่เกิน 5 ปี ส่วนสายงานอันตรายที่จะถูกแย่งงานก่อนใครเพื่อน อโมดีอีเขาบอกไว้ว่าจะเป็นสายงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ การเงินแล้วก็กฎหมาย แล้วก็ไม่ใช่แค่อโมดีอีนะคะ แต่ว่า CEO ชื่อดังค่ะ อย่าง Mark Zuckerberg CEO ของ Meta เนี่ยก็ออกมาระบุว่าต่อไป AI จะมาเป็นวิศวกรเขียนโค้ดแทนมนุษย์ได้แล้ว แต่วันนี้มีงานวิจัยมาจากอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งของโลกนะคะ นี่เป็นงานวิจัยล่าสุดจาก PwC ค่ะ เป็นบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกนะคะ เขาออกมาเปิดเผยผลลัพธ์ที่น่าสนใจบอกว่า AI เนี่ยไม่ได้ทำให้คนตกงาน แต่ว่ากลับมาทำให้มีคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่ลดลงด้วยซ้ำ รายงานล่าสุดค่ะ เขาวิเคราะห์จากการประกาศรับสมัครงานกว่า 800 ล้านตำแหน่งทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็นรายงานการเงินของบริษัทต่างๆ หลายพันแห่งใน 6 ทวีปทั่วโลกด้วย รายงานฉบับนี้พบว่าในปี 2025 ค่ะ มีทั้งจำนวนงานแล้วก็ค่าแรงเนี่ยกำลังไต่ระดับสูงขึ้นในแทบทุกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ AI หรือเทคโนโลยี ไม่เว้นแม้แต่งานที่ดูเหมือนว่าจะถูก AI เข้ามาแทนที่ได้อย่างง่ายที่สุดนะคะ อย่างเช่นงานบริการลูกค้าหรือว่าโปรแกรมเมอร์ อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ รายงานฉบับนี้เนี่ยยังระบุถึง 6 ข้อที่คุณมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ AI มีอะไรบ้างมาดูกัน ข้อแรกก็คือประสิทธิภาพการผลิต แต่เดิมเนี่ยเชื่อว่า AI ไม่มีผลต่อประสิทธิภาพการผลิตมากนัก แต่ความเป็นจริงแล้ว อุตสาหกรรมที่เปิดรับ AI ได้มากที่สุดเนี่ยพบว่ามีอัตราการเติบโต มีประสิทธิภาพการผลิตพุ่งขึ้นสูงเกือบ 4 เท่าค่ะทำให้ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือลดต้นทุนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นตัวเร่งในการเติบโตของธุรกิจอย่างแท้จริง 2 คือค่าแรงค่ะ แต่เดิมเนี่ยเชื่อว่ามี AI เข้ามาจะทำให้ค่าแรงลดลง พนักงานก็มีอำนาจในการต่อรองน้อยลง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เขาพบว่าพนักงานที่มีทักษะ AI เนี่ยมีค่าแรงสูงกว่าพนักงานที่ไม่มีทักษะถึง 56%ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 25%จากปีที่แล้ว ข้อ 3 คือตำแหน่งงานค่ะ ความเชื่อก่อนหน้านี้บอกว่า AI จะทำให้คนตกงาน แต่ความเป็นจริงแล้ว งานในสายเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ AI ยังไปได้ดี ข้อ 4 คือความเหลื่อมล้ำ ก่อนหน้านี้มีความเชื่อว่า AI เนี่ยจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางโอกาสแล้วก็ค่าแรงสูงขึ้น แต่ในความเป็นจริงค่ะ กลับพบว่าค่าแรงแล้วก็การจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะในงานที่ AI สามารถเข้ามาช่วยทำได้ และนายจ้างก็ลดความสำคัญของวุฒิการศึกษาลงด้วย นั่นกลายเป็นว่าเป็นการเปิดกว้างนะคะทางโอกาสการทำงานให้กับผู้คนหลากหลายล้านคนมากขึ้น ข้อ 5 คือทักษะค่ะ ความเชื่อเดิมเขาบอกว่า AI จะมาลดทักษะของงานที่อาจจะมาถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เขาบอกว่า AI เนี่ยไม่ได้ลดทักษะของคนลง แต่กลับช่วยพัฒนาด้วยนะคะ เพราะว่างานบางอย่างเอาระบบอัตโนมัติหรือว่า AI เข้ามาช่วยได้ทำให้คนหรือว่าพนักงานมีโอกาสไปพัฒนาทักษะทางด้านอื่นมากขึ้น และสุดท้ายข้อ 6 คือระบบอัตโนมัติ แต่เดิมเนี่ยเชื่อว่า AI จะทำให้งานที่ถูกระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่ถูกด้อยค่าลง แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบว่า AI แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยยกระดับให้งานเหล่านี้มีความซับซ้อนแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย สรุปแล้วก็คือ AI นะมีส่วนช่วยมากนะคะในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ช่วยเติมเต็มช่องว่างขององค์กร ที่อาจจะไม่สามารถหาคนมาทำงานได้ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นให้ธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตไปข้างหน้า ในรายงานยังย้ำด้วยนะคะว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยควรจะมอง AI ในฐานะของกลยุทธ์สำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจ ไม่ใช่แค่เครื่องมือมาลดต้นทุนอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การใช้ AI มันลดจำนวนพนักงาน บริษัทควรจะลงทุนในการช่วยให้พนักงานสามารถปรับตัวแล้วก็ทำงานร่วมกับ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะทำให้สร้างโอกาสใหม่ๆ เข้าถึงตลาดใหม่ๆทำให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะยังทำให้เกิดตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีตด้วย นี่แหละค่ะเป็นประโยชน์ของ AI นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกลัวกันเกินไปว่า AI เนี่ยจะเข้ามาแย่งงานมนุษย์หรือเปล่า ถ้าใช้ให้ถูกทางก็น่าจะมีประโยชน์มหาศาลแน่นอน ส่วนคลิปหน้าไซมีเรื่องเล่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีกฝากติดตามกับสืบจากข่าวค่ะ